มอบอำนาจมาอย่างเป็นทางการนะครับท่านเลยไม่สามารถลงนามในบันทึกประจำวันได้ ในเมื่อวานนะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับท่านขออนุญาตท่านช่วยเป็นตัวกลางดูเอกสารเขานิดนึงครับเพราะว่าเขามีเป็นผู้อำนาจมอบรับมอบอำนาจมาจากทางบริษัทสีไทยโดยตรงไหมครับ ไม่อย่างนั้นข้อตกลงวันนี้ก็จะไม่สำเร็จผลอีกเหมือนเมื่อวานนะครับท่านเกรงว่าครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับผมไล่ไล่บ้านเลขที่เพื่อที่จะให้ทางตัวแทนบริษัทนะครับได้รับทราบว่ามีบ้านที่ได้รับความเสียหายจำนวนหกหลังด้วยกันนะครับบ้านเลขที่เก้าทับหนึ่งเจ็ดศูนย์คุณธรินดาชาติดีนะครับสองบ้านเลขที่เก้าทับหนึ่งห้าแปดคุณวันชัยเจริญวัฒนมงคลนะครับสามบ้านเลขที่เก้าทับหนึ่งแปดสองนะครับคุณจันจิราสำโรงพลนะครับสี่บ้านเลขที่เก้าทับหนึ่งแปดสามคุณทิพวรรณพิสัยสวัสดิ์นะครับห้าบ้านเลขที่เก้าทับหนึ่งแปดสี่คุณคำใสจูมณีนะครับหกบ้านเลขที่เก้าทับหนึ่งแปดห้าคุณอนิรุทธสมบูรณ์รัตน์นะครับอันนี้คือจำนวนบ้านที่ได้รับความเสียหายตรงไหมครับที่ผมนำเรียนไปตรงไหมครับตรงนะครับถูกต้องนะครับทีนี้ฝั่งทางผู้เสียหายเมื่อกี้ได้อยากให้ทางเทศบาลต้องการตรวจสอบใช่ไหมซึ่งทางเทศบาลก็คงคงไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ถึงขนาดนั้นนะฮะก็จะให้เป็นการให้เกียรติทางบริษัทก็แล้วกันจะให้ทางบริษัทแนะนำว่าท่านที่มาชื่ออะไรตำแหน่งอะไรในบริษัทนะครับแล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรวันนี้จะได้รับฟังร่วมกันนะครับพี่น้องสื่อมวลชนก็มีแล้วก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าให้เกียรติทางบริษัทด้วยครับเชิญทางตัวแทนบริษัทครับผมเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ผมอาสมนะฮะเอ่ออยู่ศรีไทยเป็นผู้จัดการทั่วไปครับ
ผมธีระรุ่งประถมพงศ์นะฮะเป็นตัวแทนครับ
ครับผมสมเกียรติครับที่ประจำอยู่ที่แหลมฉบังครับ
ผมช่างทันครับผู้รับเหมาของศรีไทยครับ
เอ่อถ้าถามถึงปัญหานี้นะฮะผมอยากเรียนชี้แจงที่ประชุมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะมันเกิดจากวาตภัยเป็นภัยธรรมชาตินะฮะไม่ได้เกิดจากการขั้นตอนหรือว่าการทำผิดพลาดของผู้รับเหมาแล้วก็งานชิ้นนี้บริษัทได้จ้างผู้รับเหมามีสัญญาจ้างวานอย่างชัดเจนใบอนุญาตก่อสร้างมีแล้วถูกต้องจากทางราชการที่ผมพูดพูดประเด็นนี้ก็คืออยากให้ทุกท่านเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่าใครจะเข้ามารับผิดชอบงานนี้บริษัทก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินหรือว่าเป็นเจ้าของโครงการนี้จะไม่รับผิดชอบแต่เรามีการเซ็นสัญญาออกไปแล้วสัญญาตัวนี้เกิดความเสียหายชิ้นนี้หนึ่งเกิดจากภัยธรรมชาติไม่ได้เกิดจากการผิดพลาดในทางด้านวิศวกรรมหรือวิชาทางด้านการก่อสร้าง ไม่ได้ทำตั้งบรรจันบรรจันล้มไปทับบ้าน ไม่ได้ยกของข้างเคียงแล้วของตกใส่บ้านไม่ใช่ ไม่มีผู้บาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิต ต้องเข้าต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อนนะฮะ นี่คือที่ผู้รับผิดชอบ ผมถามอีกนิดนึง ท่านที่มากันเยอะแยะเนี่ย ท่านไหนบ้างครับที่เป็นเจ้าของบ้านตัวจริงๆที่มีชื่อทะเบียนบ้านยกขอยกมือหน่อยครับเข้ามาประทานโทษ ที่เหลือไม่ใช่ แล้วการเข้ามาเจรจาแบบนี้มันไม่จบ มันไม่จบ ผมเจรจามาเยอะ ผมไม่ใช่นักกฎหมายไม่ใช่เลยผมเป็นคนที่เจรจาเรื่องพวกนี้เพราะบริษัทเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำเฉพาะตรงนี้เขามีบริษัทขนส่ง และการไปเจรจาเนี่ยเกิดผมตกลงกับเขาได้คุณมอบผู้แทนมา นายกนายขอนายงนายชอ ว่าฉันไม่เอาฉันเจ้าของบ้านฉันไม่ยอมไม่จบ ฉะนั้นขอเฉพาะเจ้าของบ้านนะครับต้องขอต้องขอกลับ ต้องขอกลับขอโทษนะฮะ ไม่งั้นไม่จบครับ
ประเด็นครับประเด็นก็คือว่า เอ่อการก่อสร้างเนี่ยถ้าเกิดวาตภัยเนี่ยแล้วมันล้มเนี่ยแล้วถ้ามันเสร็จแล้วมันล้มอีกเนี่ย ตรงเนี้ยความเสียหาย ทางบริษัทอ่ะคือเราเห็นกันอยู่แล้วเนี่ยครับผมว่าน่าจะมีความรับผิดชอบ โดยตรงแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านโดยด่วนนะครับ
ใช่ฮะ
ไม่ได้มาแก้ตัวนะครับคือว่าต้องทำทันทีครับ
เอาเอาทีละประเด็นนะฮะคือประเด็นแรกที่ผมเสนอที่ประชุมเนี่ย ผมต้องการปัญหาให้จบ
ก็ถ้าถ้าคุณรับผิดชอบคือมันก็จบไงครับคือตอนนี้ก็คือเราขอแค่ว่า
เอาเฉพาะเจ้าของบ้านได้ไหมครับ
คุณตัดสินใจได้ไหม
ถ้าเกิดคุณจะมอบคนอื่นคุณมอบหน้าไปเลย
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ตัวแทนเจ้าของบ้านที่ผมได้ไล่ไปเจ็ดหกท่านเนี่ยฮะ
ยืนกันขึ้นเหมือนนั่งนั่ง
ครับเป็นผู้นำเสนอปัญหาและความต้องการที่เราต้องการให้
นั่งนั่ง